ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ Skibidi Toilet Zombie Universe ซึ่งครั้งนี้ป๋าจะ React ตั้งแต่ อี พี ที่ สี่ ถึง อี พี ที่ หก ไปเลย ไปดูกัน อุ้ย เหมือน Poppy Playtime เลยอะ เอา เอาฟักไปกิน โอเค ดูเหมือนว่าทางฝั่ง Alliance กับ Skibidi Toilet จะร่วมมือกันชั่วคราวนะครับ โอเค Black Speaker ไม่ใช่ Black Speaker ตัวอะไรวะเนี่ย มันเนเมซิส โอ้โหมีใบเลื่อยเว้ย ว้าวว้าวมีปืนด้วย หนีก่อนสู้ไม่ไหวหรอก แค่ซอมบี้ธรรมดาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว จะมาเจอตัวใหญ่ที่มีอาวุธแบบนี้ ทางเลือก แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นตัวของ Black Speaker เลยอะ ต่อจากตอนที่แล้วกันเลยเทียว ต่อจากตอนที่แล้วกันเลย ยานของฝั่ง Alliance มาช่วยแล้ว โอ้โหต้องใช้อาวุธหนักนะทุกคน เอา โอเคขึ้นยานมาแล้ว ของ Skibidi ถึงมีอาวุธของ แบบนี้นี่เองเจ้าซอมบี้เกิดจากการทดลองผิดพลาดของเจ้าด็อกเตอร์สกิบิดี้ ซึ่งมันเป็นไวรัสทางอิเล็กทรอนิกส์โอ้ไม่ มันยังไม่ตายเลยเนี่ย โอเคโอ้โหปืนใหม่นี่มัน โอ พี ปืนใหม่นี่มันโคตร โอ พี Astro Toilet สองเผ่าพันธุ์ร่วมมือกันชั่วคราวนะทุกคน ไอ้ผีหมอหมออีกามันมาได้ยังไงมันเป็น เอส ซี พี อะไรนะทุกคนหมออีกาเนี่ย โอ้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ cameraman สองคนนี้นะที่ร่วมมือกับ Skibidi Toilet เหมือนตอนนี้ ทั้งสองฝั่งจะร่วมมือกันอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อกี้แอสโตรทอยเลตยังตายเลย เขากำลังจะส่งอาวุธมาให้นะทุกคน เรามาต่อกันกับตอนที่หก รู้สึก Skibidi Toilet หลายหัวมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไหน ลองเอาปืนมาดูสิ นี่จะเป็นการอัปเกรดปืนใช่ไหม อ๋อปรับปืนให้ดีขึ้น เป็นแบบปืน ปืนเร็วกับ โอ้ไม่ ยานของเราโดนโจมตี โอ้โอ้โอ้ ตกจากที่สูงอย่างนี้ แอสโตรอยเลตกลายเป็นซอมบี้แล้ว เอาปืนมายิงมัน โอ้ โอ้โหอานุภาพแรง มันมันวาร์ปได้ทุกคน โอ้เราต้องรอชาร์จ บ้าไอ้ปืนแห่งซวย โอ้ย ช่วยด้วย มีคนมาช่วยแล้ว What ไม่เคยดีใจที่เห็นจีเหลี่ยมมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ดีใจที่เห็นจีเหลี่ยม ไอ้ด็อกเตอร์ ไอ้ซอมบี้ด็อกเตอร์ แกแน่ใจนะว่าแกจะมาสู้กับจีเหลี่ยมนะ จบ <laughs> เอาล่ะเนื้อเรื่องกำลังจะเข้มข้นเลยนะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งจักรวาลที่น่าสนใจและน่าติดตามมากเลยนะครับป๋าไม่เคยดีใจที่เห็นจีเหลี่ยมโผล่มาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ดีใจมากๆที่จีเหลี่ยมโผล่มานะ <laughs> เป็นจักรวาลที่เปลี่ยนใจป๋าได้นะน่าสนใจน่าสนใจอะไรถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ